I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination.
ใครที่กำลังมองหากับรถกระบะคู่ใจในเรื่องของการบรรทุกของเดินทางไกลหรือว่าเป็นรถโดยสารขอแนะนำกับเจ้าคันนี้เลย Toyota Hilux Revo 2.4 G Double Cab Prerunner รถปี 2019 ค่ะ สวยๆ สภาพดูใหม่พร้อมใช้งานด้านหน้ามีการปรับโฉมมาเรียบร้อยแล้วไฟหน้าได้เป็นตัวโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าและตัวยางที่ยังสามารถใช้งานขับขี่ได้แบบสบายๆค่ะนี่แค่โฉมด้านหน้าเดี๋ยวเก๋พาทุกคนเนี่ยไปชมกับด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ เอาล่ะค่ะ และตอนนี้เข้ามาอยู่ด้านในตัวรถเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนคะด้านในสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าโทนสีดำนะคะ ไม่มีตำหนิไม่มีรอยขีดข่วนหนักพวงมาลัยต่างๆ สภาพยังดูใหม่รวมไปถึงกับตัวเบาะฝั่งทางด้านคนขับก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะพวงมาลัยเป็นตัว multifunction ค่ะ มีเครื่องเล่นมีเดียหน้าจอ touch screen มีแผนที่ให้ด้วย แอร์เป็นระบบดิจิตอลเกียร์ออโต้6 speed ค่ะ ด้านหลังพื้นที่กว้างนั่งสบาย4ประตูเนาะแล้วก็เบาะสภาพสวยงามมีตัวยึดเบาะคาร์ซีทมีที่วางแขนที่วางแก้วได้ด้วย และที่สำคัญมีแอร์โซนด้านหลังให้พร้อมเลยค่ะ สภาพภายในถือได้ว่าสวยและพร้อมใช้งานนะคะสำหรับในส่วนของด้านหลังค่ะ ตัว liner นะคะ สภาพยังดูใหม่เช่นเดียวกัน และเจ้าคันนี้ยังมาพร้อมกับกล้องมองหลังสะดวกสบายในเรื่องของการถอยจอดมากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่ก็คือออปชั่นสำหรับเจ้าตัว 2.4G คันนี้ใครที่สนใจ เดี๋ยวเราไปฟังราคากันต่อเลยค่ะ และสำหรับใครที่สนใจกับเจ้าคันนี้ที่โตโต้คาร์ของเราขายเพียงแค่ 589,000 บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีฟรีดาวน์มีกับโปรโมชั่นและดอกเบี้ยพิเศษ รวมไปถึงค่ะ มีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานสูงสุดถึง 4 ปี จากฟิกแมนซึ่งเป็นบริษัท warranty ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น และมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศค่ะ ใครสนใจโทรมาได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-777-7757 นะคะ หรือว่าจะเป็นสื่อออนไลน์ต่างๆของเรา รวมไปถึงนะคะ เข้ามาชมตัวรถจริงได้ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเราค่ะ เปิดให้บริการทุกวัน อยากให้คุณได้มาชมตัวรถจริง มาสัมผัสตัวรถจริง มาพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเอง มาลองขับดูก่อนได้เลย บอกเลยว่าถ้าคุณได้เห็นกับตัวรถจริงนั้น ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และอย่างที่บอกค่ะว่าใครที่อยากได้รถสักหนึ่งคัน เอาไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งในเรื่องของการเดินทางใกล้เดินทางไกล ทั้งในเรื่องของการเดินทางแบบครอบครัวได้ หรือว่านำไปต่ออาชีพต่อยอดเงินได้ บอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยและเจอกันได้ใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ